Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Racing Master กันนะฮะท่านผู้ชมนะอันนี้เป็น Racing Master เปิดในส่วนของ Official Run นะท่านผู้ชมนะในประเทศจีนนะครับหรือว่า store จีนนั่นเองนะครับ มีให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะคนดูเนาะ นะครับต้องไปโหลดกันมานะ ใครที่ใช้แบบ iOS นะให้ย้ายไปที่ store จีนนะครับแล้วก็เข้าลิงก์ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปแล้วก็โหลดมานะครับจากนั้นก็ใช้รหัส WeChat ในการเข้าเล่นนะท่านผู้ชมนะอาจจะเข้ายากหน่อยนะครับแล้วก็ ใครที่เล่นบน Android นะครับก็โหลดแบบไฟล์ APK ได้เลยนะครับผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะท่านผู้ชมเนาะดาวน์โหลดลงแล้วก็เล่นได้เลยตามปกตินะครับคนดูนะมานะครับอันนี้ผมบอกไปแล้วนะว่าวิธีการเป็นยังไงนะครับแต่ต้องใช้รหัสเจ้าตัวรหัส WeChat หรือว่า QQ จีนเท่านั้นในการที่จะเข้าเล่นนะท่านผู้ชมนะโคตรโหดโคตรตรึงมาว่า ก็ขอขอบคุณเครดิตจากTech Amazing นะท่านผู้ชมนะเขาลงคลิปไปเมื่อวันที่ประมาณ 20 นะท่านผู้ชมนะผมก็เพิ่งมีโอกาสได้มาลอง test วันที่ 21 นี้นะครับที่ผ่านมาพอดีนะครับ ก็เลยลองหยิบมา test กันบ้างนะครับยังไงก็ขอขอบคุณเครดิตจาก Tech Amazing แล้วกันที่นำเกมดีๆน่าเล่นมาให้พี่เล่นนะคนดูนะโคตรตรึงโคตรตรึง มาว่ะคนดู อันนี้มันจะเป็นแบบว่าแนวคล้ายๆกับ Asphalt 9 หรือว่าตัวEdge Racer นะท่านผู้ชมนะโคตรโหดโคตรตรึงมาเลยเด็กครับพี่ ลุย นี่ burn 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 รอบนี้เราเอาคันนี้มานี่ว่าคันรุ่นอะไรวะจำชื่อไม่ได้นะครับ ไปว่าไปว่า อันนี้พี่ต่อเมาส์คีย์บอร์ดเล่นเอานะคุณดูนะ ภาพโคตรสวยโคตรสุดโคตรจัดโคตรอันตรายอ่ะพี่นี่แต่เกมมันยัง run 60 frame rate ไม่ได้นะคุณดูนะแล้ว ping ค่อนข้างเยอะเห็นไหมจะ ping อยู่ฝั่งด้านล่างซ้ายมือนะ ping 200 กว่าเลยนะคนดูนะแต่ภาพสวยจริงนะ อันนี้เขา optimize มานะครับอันนี้ผมยังปรับภาพไม่สุดนะฮะ เดี๋ยวจะปรับภาพสุดๆให้ดูนะครับ อันนี้ปรับภาพได้ปรับขนาดปรับภาพไม่สุดนี่คือ เล่นได้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10%ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย แต่รอบที่แล้วที่เขาเปิดมาวันนั้นภาพสวยจริงนะครับ แต่ว่ากินสเปคมากนะครับ นี่ผมเปิดให้ดูนะครับ ผมเปิดโหมด Rampage แป๊บหนึ่ง โอ้หน่วยโคตรตรึงนี่ให้ CPU มันทำงานเต็มพิกัด มันยังไม่ได้ optimize มาให้ดีเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวก็ต้องรอเขา optimize มาเพิ่มนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเปิดให้ดูว่าเครื่องผมมันวิ่ง 60 frame rate ได้นะ ในส่วนของตั้งค่าแบบนี้นะครับ เอาว่ะนี่แข่งรอบเดียวใช่ไหมเชดเอาว่าโคตรตรึงโคตรตรึง รุ่นอะไรวะเนี่ย เข้าไป56 วินาทีนะท่านผู้ชมนะโคตรแรง เชดเอาว่านี่เป็นตัวละครเรานะ รูปแบบการเล่นก็คล้ายๆกันนะกับพวก Need for Speed Mobile Edition หรือว่า Edge Racer หรือว่า Asphalt 9 นะท่านผู้ชมนะ มีระบบแต่งรถด้วยนะ ระบบเงินต่างๆนะครับ เอาแหละมาแล้วนะท่านผู้ชมนะ กดเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ <coughs> นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะทำการปรับแต่งให้ดูนะครับนี่ท่านผู้ชมนะ นี่ผมปรับภาพสุดแล้วนี่สุดจะอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะโคโนดโคตรึงเอาว่านี่ปรับสุดแล้วนะคนดูสุดทุกอย่างนะครับ เป็นกราฟิกนะ มาเดี๋ยวไปลองดูนะครับ quest มันให้วิ่งไปตรงไหนเฮ้ยอันนี้รับของเหรออ๋อเล่นตาม quest นี่คนดูเฮ้ยอันนี้เราเอายังวะโอเครับไปแล้ว DB Cooper นี่มันจะมีโหมดในส่วนของโหมดวิ่งปกตินะครับคือก่อนหน้านั้นผมเคยเล่นไปแล้วในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับเป็นในส่วนของเซิร์ฟ อเมริกาแคนาดานะ นี่มันก็จะให้เลือกรถลงนะครับว่าเราจะเอารถไซส์ไหนลงนะ นะครับ จะมีให้ดูนะครับนี่อันนี้เป็นDB 11 V12 Cooper นะท่านผู้ชมนะ อ๋อ Aston Martin หรือเปล่าวะใช่ไหม คันนี้ Aston Martin แน่นอนนะ ที่เห็นแวบๆน่าจะใช่แหละ โอ้ V12 ด้วยนะครับ12 สูบหรือเปล่า12 สูบนะ เชดมาว่าโคตรโหดเอ้ยยังรออย่างที่โคตรอันตรายอ่ะพี่เปิดไฟหน้ารถได้ด้วยนี่หว่ารถเรา โกตรึงโกตรึง มันเล่นกับคนได้แล้วก็เล่นกับบอสได้ดาได้คนดูเด้อเกมนี่ ชิวๆชิวๆมา ภาพสวยนะทำจาก Unreal Engine 4 นะครับคนดู ไป เอาว่าโคตรโหดโคตรตึงแล้วเราปรับมุมมองภาพได้ด้วยนะคุณดูนั้นเห็นไหมปรับมุมมองภาพได้เห็นไหมนี่ นี่โอ้โห ยังโหดยังตรึงอะพี่เอาว่า
超音速，
นี่โชว์ให้เด็กมันดูสักหน่อยละกันนะคนดูนะ
我们来了！
มาว่า โหดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เอาว่าโคตรโหดโคตรตรึงโคตรโหดโคตรตรึง นี่ drift โชว์ drift โชว์ลงไปครับน้อง ตรงนี้แดงๆนี่ต้อง drift แน่นอนนะคนดูนะนี่โชว์สักหน่อยย่า นะฮะเปลี่ยนมุมมองนี่เปลี่ยนมุมมอง drift โชว์ drift โชว์เชดเอาว่าโอ้ภาพสวยจัดเลยนะผมบอกเลยนะครับ
保持冷静，一切都在掌握中。
เกมนี้ใครไม่เล่นถือว่าพลาดนะบอกเลย ใครไม่เล่นถือว่าพลาด หน่อยนิดหน่อยนี่ drift สักหน่อย drift สักหน่อยเอาว่า โอ้โหว้าวโหตรึงโอ้รถลอยได้ว่ะ สวยสวย โอ้ภาพสวยจริงอันนี้ผมบอกเลย ถ้าให้เทียบกับ Edge Racer นะไอตัวนี้ภาพอย่างแหลมบอกเลยนะครับ อันนี้เป็นเกมแข่งรถที่ผมก็รอมาเหมือนกันนะจากปีที่แล้วนะครับ
做好准备，靠近目标时拉手刹。
แต่ว่าระบบมันไม่ได้ Open World เหมือนเจ้าตัว Need for Speed Edition Mobile นะ ตัวนั้นจะแบบว่าระบบมันค่อนข้าง work เหมือนกันนะครับ อันนี้ภาพสวย อันนี้ผมการันตีเลยว่าภาพแม่งสวยจัดจริงๆนะครับ นี่ผมเปิดโหมด Rampage ให้กับมือถือด้วยนะ คนดูนะ คือมือถือ Gaming Phone ส่วนใหญ่มันจะมีโหมดเขาเรียกว่าโหมด Overclock นะ ให้กับเจ้าตัวมือถือของตัวเองเนี่ยนี่60 frame rate นะครับ บอกเลยว่าโคตรแรงโคตรตรึงโคตรอันตรายอ่ะพี่ ไป ลุย drift หน่อย drift หน่อย สวยสวยสวยครับพี่ สวยครับพี่ สวยครับพี่ดีครับเพื่อน ปลดล็อก Rampage นี่เป็นไงล่ะโกโนดโกตรึง อันนี้เครื่องผมเป็น Lenovo Legion Duel 2 นะ มีหลายคนถามมานะครับ Lenovo Legion Duel 2 นะ โคตรแรงนะครับท่านผู้ชมนะ เป็น Snapdragon 888 นะ แต่ว่ามันเก่าแล้วมันตกรุ่นไปแล้วนะครับ ประมาณตั้งแต่ปี 2020 นะท่านผู้ชมนะ ช่วงปลายปีนะครับ มันเป็น CPU ของ 2020 นะครับ ก็ CPU ประมาณ 3 ปีนะท่านผู้ชมนะ แต่เครื่องก็ยังอยู่กับผมนะครับ ยังดีอยู่นะครับ โกโนดโกตรึง เอาว่ะมา ลุย ปลดฟิลเตอร์เถอะครับ เพราะว่าเพอนั้นสวยอยู่แล้ว มีระบบ rank ด้วยนะ คนดูระบบ rank รถโคตรแรง รถแรงอยู่รถหรูอยู่บ้านรถอันธพาลอยู่สอนอครับน้องเอ้ย มี quest ฝั่งเวทเอ้ากดไม่ทัน นี่ อันนี้ผมรับเพชรก่อนนะแป๊บนึงนะ รับเพชรให้มดก่อนโคโนดโกตรึงเพชรพวกนี้ก็เอาไปแบบว่าใช้ในการสุ่มได้ มันมีแบบระบบสุ่มกาชาสุ่มลงสุ่มรถเนี่ยอัปเกรดรถได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ เห็นไหมอัปเกรดรถ ว่าโอ้โห มัน trailer ที่อัปเกรดรถเราเห็นแต่ดาก คักโคตร เอาว่ะ ไม่อยากดู trailer เฮ้ย
了解
อยากลงไปแข่งเลยปะโถเอ้ย
改装是提升赛车性能的手段，
นี่โอ้โหเครื่อง V12
也能帮助车手更好的了解赛车特性。
อันนี้มัน hypercar ไปแล้วนะท่านผู้ชมนะ ซุปเปอร์คาร์นี่
跟我来。
ยังไม่ขนาดนี้หรือเปล่า ซุปเปอร์คาร์นี่จะเป็นอีกมาตรฐานหนึ่งที่ขึ้นมาจากตัวรถปกตินะฮะ นี่เป็นการอัปเกรดนะนี่อัปเกรดเครื่องอะไรพวกนี้นะครับนี่ย้อนกลับได้นะครับโอ้อัปเกรดทีละส่วน CPU เฮ้ยรอบนี้ระบบมาดีนะครับ มันจะมีในส่วนของรถใช้งานปกตินะครับ รถ mini car นี่คือเป็นรถรุ่นเล็กเลย เป็นเครื่องแบบไซส์เล็กอย่างเช่น 800 ซีซีถึง 1,200 ซีซีนะครับแค่นั้นแหละ กับในส่วนของรถ eco car ก็จะเป็น 1,200 ซีซีถึง 1,600 ซีซีนะ แล้วก็เป็นรถรุ่น medium นะครับ ก็คือไซส์ปกติปานกลางใช้งานทั่วไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของตั้งแต่ 1,500 ซีซีนะถึง 2,500 ซีซีนะครับ แล้วก็จะมีแบบพวกซุปเปอร์คาร์นะซุปเปอร์คาร์นี่เขาจะเริ่มนับ ผมไม่แน่ใจว่าเริ่มนับที่แรงม้าหรือว่าซีซีนะท่านผู้ชมนะ ซึ่งมันบอกไม่ได้หรอกซีซีส่วนใหญ่น่าจะรับนับจากแรงม้าเนี่ยนะท่านผู้ชมนะนี่ก็มีอัพรถอัพอะไรนะ แล้วก็มีในส่วนของ hypercar hypercar นี่จะแรงกว่านะครับซุปเปอร์คาร์นะท่านผู้ชมนะ นะครับระดับน่าจะเป็นระดับ มากกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนั้นเขาน่าจะเรียกว่า hypercar นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อย่าบอกนั่นหลังจากที่มี hypercar ก็จะมี sonic car นะความเร็วเสียงนะท่านผู้ชม ไม่มีหรอกครับเร็วขนาดนั้นไหมครับเครื่องบินดีกว่านะ เพราะว่าแรงเสียดทานพื้นมันอาจจะทำให้ยางคุณระเบิดได้นะครับถ้าแรงขนาดนั้น <laughs> ต้องใช้ล้อเครื่องบินอะไรอย่างนั้น โอเคมันให้อัปเกรดเครื่องเอาเมื่อกี้นี่เป็นเกร็ดความรู้นะคนดู ไปย้อนกลับครับ มาไปแข่งเลยดิคนดูให้รับของก่อน เล่นตามกิจกรรมรางวัลได้นะนี่คนดู โกโหดโกตรึงไปซีซั่น1เฮ้ย เชดโอ้โหมีนี่มีรถคันอื่นด้วยโอ้มีมัสแตงปี69ด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะแล้วก็มีในส่วนของ เฮ้ยคันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าซาบารุไหม ใช่ป่ะมันเป็นภาษาเนี่ยปี09แล้วก็มินิคูปนะ เชดเอาว่ะหูอยากสุ่มอยู่นะเรามีกุญแจเท่าไหร่มีกุญแจนี้ นี่มันมีเปลี่ยนระดับสุ่มได้อ๋อกุญแจโอ้ยใช้คูปองนี้ได้ด้วยว่ะ โอเค240ไม่มีเงิน ไม่มีเงินเลยจ้าโอ้โหไอ้กาลาโดนี่ว่ะใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่เอาเวนทาดอร์ SVJ 19ตัวนี้เป็นรถไซส์ปกติไหมนี่อยู่นี่ไซส์ปกติเราสุ่มได้นะครับ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย โอ้สีเหลืองเดี๋ยวนะ มันเหมือนกันเปล่าวะ คูเป้ เฮ้ยผมอยากได้แบบรถเรโทรสักหน่อยนะคนดู มาว่ะสุ่มแล้วหนึ่ง ว้าวเรวอนวู what the fuck เฮ้ยวอนวูตัวนี้ว่ะเอาอีกสักรอบอีกสักคันนี่ ขอหน่อยเถอะโอ้โห ออดี้ออดี้ต้องพูดดีๆพูดไม่ถูกตบปากนะคนดูนะใครเรียกออดี้ตบปาก <laughs> ออดี้ต้องออดี้โอ้โหแม่งเอ้ยฮอนด้าแจ๊สเหรอฮอนด้าฟิตปะโถเอ้ย ร่างคล้ายเหมือนรถเมียผมเลยคนดูฮอนด้าแจ๊ส ตัวตรึงไปสุ่มคันอื่น ไปสุ่มคันอื่นบ้างดีกว่า เดี๋ยวไปสุ่มคันอื่นนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาสุ่มคันอื่นบ้างนะฮะท่านผู้ชมนะเอ้ยเหลืออยู่สองกุญแจนะสุ่มสักหน่อย เอ้โอ้ Ford Fiesta ST เยเคเฮ้ยผมก็ขับ Ford Fiesta อยู่นะแต่เป็นเครื่อง1,400นะครับแม่งมีปัญหาชิบหายเลย Ford คันอื่นดิ สุ่มอีกดิ นี่โอ้ ไม่เงยเครื่อง 2.0 เครื่อง 2,000 อันนี้อะไรไม่เคยเห็นว่ารุ่นนี้อ๋อ Volkswagen โอเค Volkswagen นะครับ จะตัวรุ่น Plus นะท่านผู้ชมนะ โอเคหมดแล้วแหละมาไม่สุ่มแล้วไปขับรถต่อเลยกันโห level up สัตว์เซ โอ้ยสุ่มได้รถ ไม่ work มาเฮ้ยรับ daily รายวันโอ้วันที่2แล้วได้นี่นี่ว่าได้ Huracan มาขับนะ เชสต้อง Lambo แล้วแหละ ต้อง Lambo ตึงๆแล้วแหละเดี๋ยวนึงผมเปลี่ยนรถ ที่จะมาโชว์ได้ไหม เอาว่ะเอาว่ะโอ้ย เปลี่ยนนี้เปลี่ยนนี้นี่เนี่ยคันนี้ลง กดฟิลเตอร์เธอครับเพราะว่าเธอนั้นสวยอยู่แล้ว โอเคนี่ต้องอย่างนี้นี่ โคตรโหดโคตรตรึงถ่ายรูปลงสักหน่อยชิวๆเอาเมื่อกี้นี่โอ้โหกำลังถ่ายชิวๆเลย ปั๊บทุบเมงหนีเรียบร้อยมาลุยคนดูไปเล่น quest ต่อนี่มันจะมี2โหมดนะโหมดอะไรก็ไม่รู้เป็นภาษาจีนนะแต่ก่อนผมจำได้มันมีโหมดไต่ rank กับโหมดอะไรนี่แหละมาลุยต่อเลยนะครับ rank หมวกกันน็อกด้วย <laughs> รับของก่อนดิให้มีของให้รับนี่หว่านี่ ใช่ไหมอ๋อไม่มีโอเคโอ้ยเพื่ออะไรไปลุย แข่งเลยจ้า แข่งแบบตึงๆโนตึงโนกรอดจ้า ไปลุย เอ๊บอยเฮ้ยออยให้เลือกรถโอเค มาว่าเอาคันไหนดีเฮ้ยมีในส่วนของอ๋อนี่เป็นนิสสัน 370Z นะแล้วก็อันนี้วอลโว่เฮ้ยโอ้โหอันนี้ผมก็อยากเอาลงมานี่อันนี้ออดี้นะสวยอยู่นะผมเอาวอลโว่ลงมานะ วอลโว่ดีกว่านะคุณดูนะลองดูลองดู โกตรึงโกตรึงเอาเลยเด็ดลุยเลยเด็ดครับมันต้องวอลโว่แล้วแหละนาทีนี้ <laughs> มึงเจอมึงเจอ มาดิครับน้องๆเชดโอ้ยมากันเต็มเลยเฮ้ยทำไมรถโอ้ยไอ้นี่มีอีโวด้วยว่ะคนดู อันนี้อีโวอยู่นะ หนึ่งในดวงใจไหนในดวงจุงเปิดไฟหน่อยละกันเฮ้ยเปิดไฟหน้ารถโชว์นี่นี่นี่ <laughs> งาน ไปว่าไอ้ผมต่อเมาส์คีย์บอร์ดมาเล่นเอาเลยนะเนี่ยคนดู ไปลุย กดฟิลเตอร์เถอะครับวิธีการต่อเมาส์คีย์บอร์ดก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปด้วยคนดูเด้อ
下个弯道要稳住。
drift สักหน่อย drift สักหน่อยเฮ้ยโอ้โหโหแรงแรงแรงไอ้นี่แรงจัดเลยแรงจัดประหยัดจริงแรงจริงประหยัดจัด drift หน่อยสวยเบียดเบียดครับเบียดเบียด อย่านะครับน้องเดี๋ยวเจอวอลโว่5ประตู7ที่นั่งนะ <laughs> บอกก่อน เครื่องพี่แรงไม่ต้องห่วง รถแรงอยู่รถหรูอยู่บ้านรถอันธพาลอยู่สนครับน้องแข่งรอบเดียวซะด้วยบอกเลย
保持冷静，靠近目标点时操作手刹。
โคตรโหดโคตรตรึงเฮ้ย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  เดี๋ยวจังหวะเลยคนดู เดี๋ยวมันต้องคุมหน่อยนะครับ คุมระยะเลี้ยวด้วย เอาว่าเอาว่าโคตรแรงโคตรแรงเลี้ยวหน่อยครับซ้ายหน่อยอร่อยจัด ต้องคุมหน่อยต้องคุมด้วยนะเวลาเราเข้าโค้งเนี่ยคนดูต้องคุมด้วยนะครับ
加油，你做的很好。
เวลาดิฟนะ ไอ้นั่นเตรียมตามผมไม่ทันแล้วผมมันโหดกว่า พี่มันโหดกว่าครับน้องพี่มันโหดกว่าครับน้องเฮ้ยอย่านะอย่านะมันมาแล้วมันแรงนะเนี่ยคนดู
这个弯道简直让人叹为观止。
คุมไหมต้องคุมไหม อันนอตรักกีอยู่ละ if you see you หมา you หมีนะตรงมันตรูมันตรัก you know I'm the player ถ้าดิฟมากเนี่ยมันล้อมันดิ้นนะครับคุณดู ดิ้นจัดดิ้นจัดดิ้นจัดโอ้ภาพแม่งสวยจริงว่ะคนดูบอกเลย โคตรสวยโคตรตรึง
快失控时，
เอาว่ามาแล้วมาแล้วโอ้ไกลอยู่นะเนี่ยรอบเดียวก็ยังไกลเลยเนี่ยคนดูนะ
记得反打方向。
จริงๆบางโค้งเราไม่ต้องโค้งก็ได้จริงๆแอสเลย โหตรึงไรเอาครับน้องถ้าคิดว่าหล่อก็มาถ้าคิดว่ากล้าก็มา ถ้าคิดว่าหล่อเท่หลีท่อก็เข้ามาเลย รถแรงอยู่รถหรูอยู่บ้านรถอันธพาลอยู่สอนอครับสุดหล่อ เอ๊บอย มาว่ะมาว่ะ หน่อยหน่อยโอเคเปิดไฟแบบตึงๆนี่ แต่เราต้องปล่อยจังหวะด้วยนะคนดูนะ
电动赛车，太棒了！
เอาต่อเมาส์คีย์บอร์ดมันเล่นง่ายขึ้นนะเนี่ยบอกเลยนะวิธีการต่อเมาส์คีย์บอร์ดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเด้อคนดูเด้อ โคตรโหดวันโวบ้านๆ7ที่นั่งตึงๆ เอ้ยเอาว่ะใครบอกว่ารถบ้านไม่แล่มนะบอกเลยนะ เดี๋ยวเอาล้อตีปาก <laughs> โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมRacing Master นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างครับอยากได้คลิปนี้ให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android นะใครที่เล่นในส่วนของ iOS ต้องย้ายไปยัง store จีนแล้วก็โหลดแล้วก็ใช้เจ้าตัวรหัสWeChat นะครับ ในการที่จะเข้าเล่นนะฮะจากนั้นก็ ในส่วนของ Android นะครับก็โหลดแบบ APK มาลงได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ต้องใช้รหัสตัวQQ หรือ WeChat ในการเข้าเล่นเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะแนะนำไปหาคนสแกนมาสแกนไว้นะเพราะผมสแกนเต็มแล้วนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้วิโคตัวก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าขอขอบคุณเครดิตจาก YouTube นะครับ Tech Amazing ด้วยนะที่นำเกมดีๆแบบนี้มาแจกนะท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อน bye จ้าร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย